ประเดิมสูตรหวยท้าวมหาราชครั้งแรกต้นปีก็โชคดีมีชัยถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างตรงๆเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ถูกเลขหนึ่งหกก็อย่าลืมทำบุญทำทานในวันพฤหัสบดีหรือวันพระแล้วนึกถึงท่านด้วยนะครับ สำหรับท่านใดอยากรู้แนวทางหวยท้าวมหาราชในงวดใหม่แอดมินคำนวณมาให้แล้วในหวยสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า นี้ได้ตัวเลขของผลลัพธ์มาสองตัวคือเลขสามกับเลขห้า ดังนั้นถ้าท่านใดชอบเลขสามในหลักสิบ เชื่อว่าต้องมามาในเลขท้ายสองตัวบนสองตัวล่างต้องเลือกเล่นบางตัว ระหว่างชุดเลข สาม เก้า สาม หก สาม หนึ่ง และสาม ศูนย์ หรือ ถ้าใครชอบเลขห้าในหลักสิบมากกว่า ต้องเลือกเล่นบางตัว ระหว่างชุดเลข ห้า แปด ห้า หก ห้า หนึ่ง และห้า ศูนย์นะครับ รายการต่อมาจะเป็นแนวทางหวยออมสินในงวดนี้ทางช่องชอบเลขสี่ในหลักหน่วยตัวเดียวเลยยกให้เป็นเลขเด่นในเลขท้ายสองตัวบนสองตัวล่างก็ต้องเลือกเล่นบางตัว ระหว่างชุดเลข สอง สี่ หก สี่ แปด สี่ อย่างไรก็ตามแอดมินขอปิดท้ายคลิป อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดด้วย แนวทางหวยธกส งวดต้นปีใหม่อย่างนี้ ต้องมีเลขหนึ่งเท่านั้น ถ้าใครชอบเลขหนึ่งในหลักสิบ ในเลขท้ายสองตัวบนสองตัวล่างต้องเลือกเล่นบางตัวระหว่างชุดเลข หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด ทั้งนี้ถ้าพี่ป้าน้าอาท่านใดเลือกชุดเลขในรายการหวยสามรายการได้แล้ว อย่าลืมกลับเลขเล่นด้วยนะครับ สวัสดีครับ